การสั่งงานแบบกำหนดเวลาก็คือเราไม่อยากให้ปั๊มทำงานพร้อมกัน นะครับเราก็มีวิธี นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการ set timer ก่อนดีกว่านะครับวิธีการ set timer เนี่ย นะครับเมื่อเราบิดไปที่ auto เราบิด auto ตัวเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องบิดทั้งหมดก็ได้นะครับสองตัวนี้ถ้ามันจับคู่กันก็คือบิดแค่ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เป็น auto ปุ๊บแล้วเราก็ไปเซตเวลานะครับสมมติว่าเราจะเซตเวลาเราเปิดตัวที่2ไปนะครับเราก็สามารถเซตเวลาตัว timer ตัวนี้ได้แล้วถ้าเราไม่เปิดนะครับผมเราก็จะไม่สามารถเซตตัวนี้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ มาเห็นตัวนี้เนี่ย เราก็กดคำว่าเซตค้างเอาไว้นะครับผมเซตค้างเอาไว้ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าขึ้น S ตัวนี้นะครับผม S ก็คือวินาทีแล้วก็มี M ก็คือนาที HR ก็คือชั่วโมงนะครับผมคราวนี้เนี่ยเมื่อมันขึ้นมาแบบนี้เมื่อเรากดค้างเอาไว้นะครับ พอเรากดค้างเอาไว้เนี่ย นะครับ มันก็จะมีให้เลือกตัวนี้นะครับขึ้นลงตัวนี้ให้เราเลือกว่าเราต้องการให้ มัน on นะครับ เวลากี่วินาทีหรือกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ เวลา on ก็คือเวลาที่มันทำงาน เบื้องต้นเลยก็คือสตาร์ทปุ๊บทำงานเลยบิดไป auto ปุ๊บทำงานเลยนะให้ทำงานกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงก็อยู่ที่เราเซต ตอนนี้เราตั้งไว้ก่อนก็คือ15วินะครับ ถ้ามันกลับไปหน้านั้นก็คือให้กดตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วก็กดตัวนี้นะให้เป็นวิเราสามารถเลื่อน LED ตัวนี้ให้มันขึ้นได้นะครับผม วินาทีนะครับถ้าเราต้องการเป็นชั่วโมงก็คือตัวนี้ ถ้าเราต้องการเป็นวินาทีก็คือตัวนี้ พอเรากดตัวนี้เสร็จเนี่ยเรากดเซตอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นคำว่า time นะครับตัวนี้คือตัว T นะครับ on ก็คือ time on พอ time on เนี่ย ก็คือตัวนี้อันนี้คือ time off นะครับ off ก็เป็นวินาทีเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เมื่อเราจะเซตนะครับเราก็กดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับเมื่อกดค้างเอาไว้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มากดตัวนี้ นะครับพอกดตัวนี้เสร็จก็ time on time on เนี่ยเราจะต้องตั้งไว้เท่าไหร่นะครับเราก็กดขึ้น สอนขึ้นลงได้เลยนะครับถ้าเราต้องการเซตให้มันทำงานสัก20วินาทีสมมตินะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้นะเป็น20วินาทีเสร็จกดเซตปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นคำว่า off นะครับ off เราก็ จะตั้งเป็น กี่วินาทีก็คือถ้าเกิดเราต้องการเป็นนาทีก็คือตัวนี้ชั่วโมงก็คือตัวนี้ต้องการ off หรือหยุดพัก นะครับกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง นั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเราแค่เซตเอาไว้สำหรับ test ก็คือเป็นวินาทีก่อนนะครับผมเราก็กดตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับผมคราวนี้ก็มากดตัวนี้ เราจะให้มันพัก10วินาทีนะครับผม ก็ประมาณนี้เราก็กดเซตไปนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะทำงานเป็นเวลา20วินาทีแล้วก็หยุดพัก10วินาทีนั่นเองครับก็เป็นเวลาในการเซตง่ายๆนะครับผม เข้าใจไหมครับถ้าเกิดไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกัน อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปลองดูตัวนี้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรา off ตัวที่1ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไป test ตัวนี้ สังเกตนะครับ timer ตัวแรกก็คือ timer ที่มันสั่งให้ on ก่อนก็คือเราต้องการให้ปั๊มของเราเนี่ยทำงานกี่ชั่วโมง หรือกี่นาทีหรือกี่วินาทีก็แล้วแต่นะครับเราก็เซตตัวนี้กดเซตหนึ่งครั้งนะครับปุ่มขวาตรงนี้นะครับขึ้นคำว่า ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกเป็นวินาทีเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมง ถ้าตอนนี้เนี่ยเรา test อยู่ให้มันเร็วก็คือเป็นวิอยู่นะครับผม เราเนี่ยเป็นวิปุ๊บเนี่ยพอกดวิแล้วเนี่ย นะครับ เราก็กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นะครับคือ time on เราก็กดเครื่องหมายขึ้นตรงนี้เราต้องการเซต นะครับ ให้มัน on 20 วินาที นะครับโอเคปุ๊บก็คือกดเซตครั้งหนึ่ง มันก็จะให้เลือกอีกว่าเราให้ off สลับกันเนี่ยก็คือให้เป็น นาทีเป็นวินาทีหรือเป็นชั่วโมงก็แล้วแต่เราก็จะเป็นวิเหมือนเดิมแล้วก็กดเซตตัวนี้ไป ปุ๊บ ขึ้นมาเป็น time off time off ปุ๊บกดลูกศรขึ้นตัวนี้นะครับ off ก็คือ10วินาทีเราสามารถปรับลดลงได้เราจะให้มัน off น้อยๆหน่อย off 5วินาทีก็ได้ เรากดเซตไปเลย คราวนี้มันจะทำงานที่20วินาทีอันนี้คือสั่ง on อยู่นะครับ LED ตัวนี้ติดเพราะว่ามาสั่งงานอยู่ ก็เปรียบเสมือนหน้าตู้เราหรือปั๊มเราทำงานอยู่นะครับสังเกตตัวนี้คำว่า on นะครับมันจะ ทำงาน20วินะครับแล้วก็เมื่อครบ20วิก็จะสั่งหยุด สั่งหยุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะนับนะครับ สั่งหยุดตัวนี้จะไม่ติดนะครับตัวนี้จะดับไป สั่งหยุดไป5วิแล้วก็ทำงานอีก20วิแบบนี้ นะครับก็ประมาณนี้วิธีการเซตนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับผม มาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อป้องกัน การงงนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้ เมื่อเรา on เข้ามาแล้วนะครับเราจะ set timer เนี่ยเราต้อง on ปั๊มเข้ามาก่อนนะครับผม on เข้ามาแล้วเนี่ย ให้มันทำงานไปไม่ต้องสนใจนะครับเรากดคำว่าเซตตัวนี้ ปุ๊บเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเป็น S สมมุติว่าเราจะให้มันเป็นนาทีก็ได้นะครับให้มันทำงานสัก เป็นนาทีเราเลือกเป็น M ก่อนนะครับ M คือนาทีนะครับเมื่อเป็น M แล้วเนี่ยเราก็กดตัวนี้เข้าไป ให้ on เป็นเวลากี่นาทีเรากดตัวนี้อันนี้นะมันจะเป็นนาทีแล้วก็คือ10นาทีนะผมคราวนี้ไม่ใช่10วิแล้วนะครับจะเป็น10นาที เราก็กดตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง off นะครับให้ off เท่าไหร่ให้ off 10นาทีหรือ5นาทีเหมือนกันสมมตินะครับเราก็เลื่อนไปที่ M ตัวนี้ กดตัวนี้ครั้งหนึ่ง คราวนี้เราก็กดตัวนี้ลดลงมา ให้ off นะครับให้หยุดพักเนี่ย5นาที นะครับแล้วก็ทำงาน10นาทีคราวนี้เนี่ยมันก็จะนับไป นะครับ นับไปเลย แบบนี้นับไปก็คือ ทำงานไปเลย10นาทีแล้วเดี๋ยวพอครบปุ๊บก็หยุดพัก5นาทีเพราะว่ามัน ขึ้นตัว M ตัวนี้ นะครับประมาณนี้ แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะครับเราอยากดูตัวเลขใช่ไหมสมมติว่าเราอยากดูตัวเลขนะครับเราก็เอา อันนี้จะลึกไปนิดนึงนะครับแต่ก็ เพื่ออยากจะ ให้ลูกค้าได้ ใช้งาน ง่ายๆเดี๋ยวเราจะลอง ตัวนี้ดูสมมตินะครับชั่วโมงหนึ่ง1ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีหรือกี่วินาที นะครับเราก็เอาไปคูณนะครับผม1นาทีก็เท่ากับ60วิ นะครับ ถ้า60นาทีก็เท่ากับ1ชั่วโมง นะครับ เราอยากจะดูตัวเลขก็ได้เราก็มาเซตแล้วแต่เรานะครับเราก็มาเพิ่มเวลาเพิ่มอะไรทุกนี้ตามไปนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมาเลือก เป็นอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราดูกันนะครับถ้าเกิดว่า อย่างแรกเลยเราต้องการให้ on 1นาทีแทนที่เราจะไปเลือก M นะครับเราก็มาเลือกตัวนี้ เป็นวินะครับ เป็นวิปุ๊บเนี่ย เราก็จะเลือก สมมติว่าวินาทีนะครับ วินาทีแต่เราจะเลือกให้มันเป็น60นะครับมันจะเป็นคือ60วินาทีก็คือ1นาทีนั่นเอง ก็ไม่แตกต่างกันแต่เพียงแค่ว่าเราจะได้เห็นตัวเลขที่มันนับถอยหลังด้วย ง่ายๆแค่นั้นเองปุ๊บคราวนี้ต้องการ off off ก็เป็น1นาทีเหมือนกัน off ก็คือ1นาทีแต่ว่าเรา อยู่ในตำแหน่งของโหมด วินาทีอยู่เราก็ไปคูณนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวเรากดไปให้มันเป็น ตัว off ตัวนี้แล้วก็กด อีกทีหนึ่งให้เป็น time off คราวนี้เราก็จะเลื่อนไปเป็น บวกให้เป็น60วิ สมมติว่า60วินะครับ60วิ60วิแทนที่เราไปเลือก M เป็นเลข1เราก็เลือกตัวนี้เพื่อเราจะได้ดูตัวเลขตัวนี้ง่ายๆเลยก็คือให้มันนับถอยหลังให้เราเห็นว่ามันทำงานไปแล้ว กี่วินาทีและกี่นาทีก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แทนที่มันจะนับเลข1เลข2เลข3นานๆนับทีอะไรพวกนี้ เราก็ใช้การคูณตัวเลขแล้วก็มาใส่ตัวนี้เอาเป็นวินาทีให้เราดู เป็นตัวเลขวินาทีถอยหลังอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็มีหลากหลายวิธีการใช้งาน นะครับเบื้องต้นในการใช้งาน โอเคประมาณนี้นะครับในเรื่องของ การ control และก็ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติเลย เดี๋ยวเราจะเซตกลับไปก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราไป test หน้ากันตัวนั้นกันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เป็น เหมือนเดิมเป็นวินาทีไปนะครับผม เป็นวินาทีแล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะให้ เป็น น้อยๆก่อนนะครับผมสมมติว่า test สัก10วิก่อนแล้วกันนะครับ off ก็10วิ ทุกตัวเลยเดี๋ยวเราทำให้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวจะสอนนะครับตัวนี้ก็คือ แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะนานนิดนึงนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆนะครับจะได้ไม่งง นะครับเราก็จะ กดตัวนี้ไปนะครับแล้วก็กดตัวนี้ครั้งหนึ่ง กดตัวนี้ขึ้นนะครับ เราจะเอาแค่10 วิเท่านั้นนะครับ off เราก็ใช้10 วิเหมือนกัน ตัวนี้ ปรับขึ้นไปเป็น10 วิ กดไป เดี๋ยวมันจะทำงานแค่10 วินะครับ หยุด10 off 10อยู่แค่นั้นนะครับมันจะทำแค่นั้น แล้วก็ตัวนี้ ก็ ที่เราเลือกเอาไว้ตอนแรกที่เป็นนาทีอยู่ นะครับเราก็จะเลื่อนมากลับมาให้เป็นวินะครับผมตัวนี้แล้วก็ กดตัวนี้ไป time on 10 วิ time off ให้เลื่อนกลับมาที่วิ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็เลื่อนตัวนี้เพิ่มขึ้นไปก็ให้เป็น10 วิเหมือนกัน คราวนี้ โอเคเซตหมดแล้วคราวนี้ที่มันเห็นนะครับเดี๋ยวมันจะนับแค่ถึง10เท่านั้นนะครับทั้งพัก10แล้วก็ทำงาน10 วิแค่นั้นเอง นะครับทั้งหมด3ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเล่นนะครับลูกเล่นในเรื่องของการให้มันทำงานต่างเวลากันนะครับเช่นถ้าสมมติเราเซตเวลาไว้แล้วนะครับ เราให้ตัวที่ชุดที่1เนี่ยเรา on ไปเลยชุดที่1เนี่ยปุ๊บเนี่ย เรา on ไปเลย สมมติว่า on ไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงานไป นะครับแล้วเราค่อยมา on ตัวนี้ นะครับพักเอาไว้สัก กี่นาทีหรือกี่วินาทีก็แล้วแต่นะครับ เราก็มา on ตัวต่อไป นะครับมันก็จะกลายเป็นว่า ไม่ต้องทำงานพร้อมกันหรือกระชากไฟพร้อมกันจะสังเกตนะครับมันจะสลับตัดกันไปเรื่อยๆวนกันไป นะครับแบบนี้ พอตัวนี้ทำงานตัวนี้หยุดตัวนี้หยุดตัวนี้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นลูกเล่นนะครับลูกเล่นที่เราสามารถที่จะ ทำให้เวลามันเหลื่อมล้ำกันได้ นะครับก็ประมาณนี้ตามที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวมันตัดตัวนี้ปุ๊บก็ขึ้นตัวนี้มาก่อนก็ได้ อะไรอย่างนี้นะครับได้หมด แบบนี้นะครับมันเป็นการที่ไม่ให้มอเตอร์กระชากปึ้งพร้อมกัน นะครับถ้าสมมุติว่าเราจะให้มันทำงานพร้อมกันเลยทำได้ไหมได้เพียงแค่เปิดเร็วๆนะผมเปิดเร็วๆปุ๊บ เวลามันจะทำงานพร้อมกันแบบนี้มันจะทิ้งช่วงแค่วินาทีเท่านั้น สังเกตนะครับ เดี๋ยวพอมันตัดดับมันก็จะตัดดับไปปุ๊บเลย แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอมัน on มันก็จะไล่ on เนี่ย แบบนี้ นะครับสังเกตนะครับตอนนี้ก็พักอยู่เนี่ยนะครับก็แบบนี้นะครับไล่เป็นการไล่ลำดับเพราะนั้นมันอยู่ที่เราจะเล่นนะครับผมก็คือเราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับคือเราจะเล่นทิ้งช่วงจังหวะก็ได้ให้ on ตัวที่1เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยมา on ตัวนี้ เข้าไป ทิ้งช่วงไว้แป๊บนึงแล้วค่อยมา on ตัวนี้ แค่นั้นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมันทำงานคู่กันอยู่แล้วพอมันดับมันดับด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องให้ปั๊มมันกระชากฟุบขึ้นไปพร้อมกันเราให้มันเรียงลำดับขึ้นก็ได้นะครับตัวนี้ทำงานไปก่อน พอตัวนี้ทำงานจนหยุดไปแล้วจะสั่งให้ตัวนี้ต่อก็ได้ แค่นี้ง่ายๆ นะครับพอถึงเวลามันก็ทำงานพร้อมกันแบบนี้ นะครับ ไอ้ที่ดังอยู่ที่ก็เสียงพัดลม นะครับ ก็ประมาณนี้ หรือนะครับ อีกกรณีหนึ่งตัวนี้ทำงานอยู่นะครับสังเกตตัวนี้ปุ๊บเนี่ยให้มันทำงานไปก่อนชุดที่1ทำงานไปเสร็จ ชุดที่1ดับ พอดับปุ๊บเรารีบออนตัวนี้ขึ้นไปเลย นะครับ แค่นั้นเองพอตัวนี้ ดับ ให้ออนตัวนี้ แบบนี้ แค่นี้นะครับมันก็จะทำงานสลับกัน ไม่จำเป็นจะต้องเข้าพร้อมกันก็ได้ แบบนี้นะครับมันก็ทำงานแบบนี้ เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่งนะผมดูว่ามันทำงานยังไง เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ขึ้นกับเรา operate มันนั่นเองนะเพราะว่าตู้นี้ออกแบบมาให้มัน ครอบคลุมที่สุดแล้วนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ เป็นฟังก์ชันที่ ก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ เอาไปคุมนะครับ ปั๊มน้ำ ในการดูดน้ำเข้ามาเก็บในสระนะครับเป็นปั๊ม submerse ปั๊มบาดาลเนี่ยนะครับ ดูดมาเก็บในสระโดยที่ เราไม่ต้องการให้มันทำงานตลอดนะครับเพราะว่าปกติลูกค้าบอกทำงานตลอดแล้วอาจจะทำให้มอเตอร์มันร้อนหรือน้ำมันแห้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ระบบนี้เข้าไป เดี๋ยวเรามาทำงานให้เราเองอัตโนมัติทุกอย่างนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับ หลักๆเลยก็ นะครับ ไม่มีอะไรมากก็ operate ตามนี้นะครับโวลต์แอมป์ก็ดูได้ตามนี้เลยอ๋อลืมอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของไฟตกนั่นเอง ไฟตกไฟเกินลืม test ให้นะครับก็คือตัวนี้เปิดมาปุ๊บตอนนี้เราจะเห็นนะครับแรงดันอยู่ที่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ สั่ง on ไปแล้วกันนะครับก็คือสั่ง on ไป ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยว on พร้อมกันทั้งหมดนะครับสังเกตตัวนี้ พอมัน on ไปแล้วนะครับแรงดันตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรารอให้มัน ตัดดับ นะครับผมตัดดับไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูแรงดันตัวนี้นะครับเมื่อมันตกเมื่อไฟมันตกเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เดี๋ยวให้มัน on ซ้ำเข้ามา เนี่ยนะครับ on ขึ้นมาแล้วจังหวะที่ on ขึ้นมาปุ๊บเกิดแรงดันตกสังเกตแรงดันนะครับไฟกระชากปุ๊บตกลงไปเกิดอะไรขึ้น เมื่อไฟมันมา100 กว่าโวลต์ ดับหมดนะครับผม คือดับหมดเลยดับแล้วเราจะทำยังไงตอนนี้เราไม่รู้นะครับเราก็เปิดตู้เข้าไป นะครับทำไมมันถึง ไม่ยอมทำงานนะครับเราก็มาดูที่ตัวนี้ แรงดันนะครับ voltage มันอยู่ที่100กว่าโวลต์นะครับผมซึ่ง100กว่าโวลต์มัน ไม่ยอมให้ทำงานอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันทำงานก็เกิดความเสี่ยงในเรื่องของอุปกรณ์เสียหายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้น UV ก็คือ under voltage ก็คือไฟตก ไฟตกปุ๊บจะสั่งหยุดเลยไม่ให้ระบบทำงาน นะครับมันก็ขึ้นตัวนี้ถ้าขึ้นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยให้เช็คแรงดันของการไฟฟ้าเลยว่าทำไมมันตกมีปัญหาจากตรงไหนนะครับผม เมื่อเราเห็นตัวนี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นของการไฟฟ้ามาเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับผมต้องรอให้การไฟฟ้า นะครับ จ่ายแรงดันเพิ่มขึ้นมาให้หรือว่ารอนะครับ หรือมีวิธีการแก้หนึ่งก็คือใช้เป็นระบบการ บูสต์ไฟนะครับหรือ ใช้ตัว เป็นพวก ตัวอัพไฟหรือตัวหม้อแปลงอัพไฟขึ้นมานะครับดึงโวลต์ขึ้นมานั่นเองก็จะต้องใช้ตัวนั้นช่วยนะครับ แต่คราวนี้นะครับเรามาดูครับในเรื่องของแรงดันเมื่อมันเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้มันดับหมดเลยนะครับถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นมาก็คือด้านในตัวนี้เดี๋ยวเราจะสังเกตตัวนี้นะครับ เราจะให้โวลต์มันเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อแรงดันค่อยๆกลับเข้ามานะครับเข้าใกล้ที่220โวลต์เมื่อไหร่ระบบสั่งออกเลย สังเกตนะครับจะได้ยินเสียงสับเข้ามาเลยนะครับผม พอสับเข้ามาระบบของเราเนี่ย ทำงานได้ปกติสังเกตนะครับตัวนี้เมื่อทำงานตัวนี้ทำงานพร้อมกันดับพร้อมกันติดพร้อมกัน แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ สั่ง on เข้ามา แบบนี้นะครับสับ on เข้ามาเลยพร้อมกันแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่า นะครับ สมมติว่า เกิดไฟเกิน นะครับดู voltage ตัวนี้ครับ ดู voltage ตัวนี้ให้ดีนะ เดี๋ยวรอให้พัดลมรอให้ตัวปั๊มแล้วก็ตัวพัดลมมันเริ่มสตาร์ทขึ้นมาก่อนนะครับ พอมันสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บ run ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกิดไฟเกินขึ้นมาเพราะอะไรนะครับไฟกระชากเลยขึ้นไปถึง200กว่าโวลต์ตัดเลยครับดับไปด้วยนะครับ โวลต์ดับไปเลยแล้วตัวนี้ตัดไปด้วย เพราะอะไรนะครับก็เกิดว่าตัวนี้มันสั่งตัดไปเอง เพราะว่ามันมองว่าแรงดันมันเกินนะครับผมเกิน210โวลต์ไปถึง260เลยซึ่งเกินแบบนี้นะครับอุปกรณ์ของเรามันรองรับได้แค่210โวลต์นะครับไฟบ้านเรารองรับได้แค่210โวลต์ถ้ามันเกินนี้ นะครับ ก็เกิดอันตรายกับตัวอุปกรณ์นะครับทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยไหม้ได้นะครับเพราะว่ามันรับแรงดันเกินนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวป้องกัน safe ในเรื่องของอุปกรณ์ในตู้ด้วยนะครับเมื่อมันเกิดไฟตกปุ๊บหรือไฟเกินเนี่ย สั่งตัดก่อนเลยนะครับผมคราวนี้สังเกตนะครับผมระบบทำงานไม่ได้นะเพราะว่าแรงดันมันเกินอยู่ถ้าเกิดมันแรงดันปรับลดลงมานะครับ หรือ อยู่ที่210โวลต์หรือใกล้เคียงปุ๊บเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งเอาไว้ นะครับมันก็จะสั่งให้ on เข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็ทำงานแบบนี้ นะครับสั่งหยุดก็หยุดพร้อมกันตัดก็ตัดพร้อมกัน นะครับถ้าเกิดเป็นกรณีไฟดับแล้วก็ทำงานนะครับระบบมันจะเริ่มทำงานใหม่ กรณีที่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมันดับหรือไฟมันตกนะครับ เราเดินมาไม่ทันเราไม่เห็นนะครับ เราไม่สามารถดูตรงนี้ได้นะ ตัวมิเตอร์ตัวนี้เนี่ย นะครับ ที่เป็น phase protection ตัวนี้เนี่ย มันยังสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เราก็มาสามารถกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นตัว A ขึ้นมาก็คือ alarm นะครับ alarm จากเมื่อกี้ก็คือ over นะครับผม over ก็คือไฟเกิน นะครับ ก็จะเรามาดูตัวนี้นะครับ เทียบค่าตัวนี้ กดตัวนี้ปุ๊บ alarm over ก็คือเมื่อกี้เกิดไฟเกินขึ้น มันถึงตัดดับไปนะครับ ก็สามารถดูค่าย้อนหลังได้ด้วย นะครับ เป็นข้อดีของตัวนี้ ในสภาวะปกตินะครับ จะต้องขึ้น นะครับ เอาก็คือสีตัวนี้ตลอดนะครับผม ถ้าเกิดว่ามาขึ้น ด้านล่างตัวนี้แสดงว่าผิดปกตินะครับ ก็ประมาณนั้นวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ คราวนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในเรื่องของการสั่งงานก็ อย่างที่อธิบายไปนะครับผม เราอยากจะสั่งแบบไหนก็ได้นะครับ อยากจะ manual ตัวนี้นะครับก็ได้ จะ manual ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนเป็น auto ก็ auto ไปประมาณนี้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับผม หรือจะให้ออกแบบ ตู้ให้ได้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะ อยากจะได้แบบไหนเนี่ยเราออกแบบให้ได้หมด ให้มันทำงานได้ตามความต้องการนะครับผม หรือ ต้องการเอาไปใช้งาน รูปแบบ ยากๆกว่านี้ก็เคยทำมาแล้วนะครับทำมาได้หมดนะครับผม เพียงแค่บอกว่าอยากได้แบบไหนนะครับ เราดีไซน์ให้ได้หมด โอเคครับผม